คุณผู้ชมครับ รูนี้ อยู่ใกล้ ริมน้ำเลยนะครับ อยู่ใต้รากโกงกางเลยครับ รากทางอย่างยาว ผมว่ามีตัวแน่ครับงานนี้ ดูร่องทางของมันนะครับทางเข้าทางออก ลากมาอย่างยาวเลยครับ ลากลงน้ำไปเลย ลองขอแย่ดูก่อนครับ มีตัวหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเจาะ ลองขอแย่ไปแล้ว รู้สึกก็ ขอจะไม่ไปครับรูมันจะเลี้ยว เช็คด้วยมือดีกว่า เลี้ยวไปไหนเออโอ้โห โอ้ย โอ้โหกว้างครับ มา นึกว่าจะเล็กครับ ข้างในยังกว้าง ต้องเจาะเยอะเลยครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันตรงนี้เลย ขอเวลาเจาะแป๊บครับ มาแล้ว ใช้มือล้วงดูก่อนครับ น้ำไม่ลึกนะ อืม แต่ไม่ลึก แต่ทำไม ไปไกลเหลือเกิน ยังไงทุกคน เดินหาตั้งนานไม่เจอ โอ้โห สุดขอนะครับ นี่ครับ แย่ไปสุดขอเลยครับ เจาะแล้วงานนี้ เจาะถึงรูแล้วครับ วิ่งออกมาเลยก่อน อือ โอ้ตัวสวยเลยครับ โอ้โห รูมันคับไปหน่อยอะ โอ้โห มันกว้างจัง ล้วงหน้าสั่นอีกแล้ว แต่มือครับเขาบอก โอ้ย เป็นเลนนะดึงออกยาก ดึงออกยากไปสุดๆ โอ้โห ตัวพอดีรูอ่ะ แย่มือไปก็เต็มรูครับหมดแรงกำ แบบว่าตัวเต็มรูครับ โอ้ย จับแล้วต้องปล่อยครับจะหนีบ ออกมาหน่อยก่อน โอ้โอ้ โอ้ย กล้ามอยู่ไหนไม่รู้ครับ จับได้กล้ามเดียว โอ้ยโอ้ย โอ้ยนิ้วก้อยจะโดนนะ เวลาที่เราล้วงเนี่ยเราต้องอย่ากางมือเข้าไปนะ ถ้ากางมือแล้วมันมีที่ว่างในการหนีบมือเรา เราต้องหนีบมือเข้าไปแตะผนัง รูมันเข้าไป นี่ครับ กำสนิทแล้วครับ เดี๋ยวเอาออกมาโชว์ตัว โอ้ย โอ้ย มาแล้ว โอ้ยดูขนาดวางกับพื้นตรงนี้ยังไม่อยากจะออกแล้ว เราออกยากมาก ล้างหน่อย โอ้ ครับ ตัวครับ โอ้ยสะใจครับผม พอจะได้แต่ละตัวแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ปูม่วงครับ ไม่ใช่ดำแท้แต่แน่นครับสีนี้ มัดเลยครับ อันตรายครับปล่อยไว้อย่างนี้มีผมแน่ อันนี้ถือว่าไซส์สวยนะครับ แต้มแรก ประทับใจอีกแล้ว ยังไม่ทันเข้าป่าเลยครับ แค่เดินชายคลองอยู่ อยู่นี่ก็หวานหูผมเลยครับ บอกเสร็จโจร รัดยางขนาดนี้ไม่ต้องกลัวหนี รุ่นนี้หนีบกระดูกแตกครับ นะครับ ไซส์นี้ถือว่าผ่านนะครับ จะตามมาดูดูต่อไปของผมเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นปูม่วง ตัวต่อไปจะเป็นปูอะไร ตามมาดูกันเลยครับ